沈むように溶けてゆくように。
GKA อ่านมังงะ ส่วนเพจผู้แปลเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลย ลูกอย่าคิดมาก พ่อไม่ได้โกรธลูก พ่อแค่โกรธผู้หญิงคนนั้น หนูเพิ่งรู้ว่าพ่อเกลียดหนูขนาดนี้ อย่าคิดมากนะลูก หวานยิ่ง เอาเงิน100,000หยวนไปคืนให้หันบินก่อนนะลูก เฟยเฟยจะได้ไม่ต้องแต่งงานกับเขา แม่ หนูลองคุยกับป้าดูแล้ว เธอไม่ได้ทำเพื่อเงิน คงแค่อยากให้เฟยเฟยเปิดใจคุยกับเธอดู ลองให้เฟยเฟยไปคุยกับเธอดูละกันนะ หวานยิ่งถ้าเราไม่ให้เงินไป เธอจะตามราวีเราไม่เลิก ป้าไม่ใช่คนแบบนั้น ลูกจะไปรู้ได้ยังไง เฟยเฟยบอกแม่ว่า เธอโดนทำร้ายมาโดนตลอด แม่จะไม่ปล่อยให้เฟยเฟยไปเจอกับเธออีก แม่พูดอะไรน่ะ เงิน100,000หยวน มันเป็นเงินออมที่เราสะสมกันมานานนะ ถ้างั้นลูกไปขอยืมจากเจียงหยวนมาได้ไหม แม่คะ หนูกับไปเจียงหยวนเลิกกันไปแล้ว แล้วไม่มีทางที่หนูจะไปยืมเงินเขา แล้วลูกจะปล่อยให้เฟยเฟยโดนครอบครัวนี้ตามรังควานงั้นหรือ อาฟานให้ฉันยืมเงินก่อนได้ไหม ลิลลี่ ถ้าเธอให้ฉันยืม ฉันจะรีบหามาคืน เดี๋ยวฉันจะลองถามยืมคนอื่นดูนะ แล้วฉันจะลองหาทางอื่นดู จำนวนเงินขนาดนี้ไม่มีทางที่พวกเขาจะให้ฉันยืมแน่ ทำไมถึงไม่กางร่ม เอ๊ะ ทำไมคุณเฉินถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ฉันไปหาเธอมา แต่เขาบอกว่าเธอไม่มาทำงานหลายวันแล้ว เกิดอะไรขึ้น จนถึงตอนนี้ก็มีแค่เขาคนเดียวที่เป็นห่วงฉัน ที่เป็นคนแค่คนแปลกหน้า ระวังเป็นหวัด คุณเฉินขอบคุณนะคะ ขึ้นรถก่อน ขอบคุณ คุณเฉินขอบคุณนะคะ เธอบอกฉันได้นะว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันจะช่วยให้ถึงที่สุด ฉันไม่อยากสร้างปัญหาให้คุณ ฉันให้เธอ คุณเฉิน นี่คือ ในนี้มีจำนวนเงิน3 ล้านบาท ฉันให้เธอแทนคำขอบคุณ รอก่อน คุณซื้อของให้ฉันตั้งเยอะ เงินนี้ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ หืม คุณซูไม่ใช่ว่าเมื่อกี้เธอกำลังโทรขอยืมเงินหรอกเหรอ ฉันต้องการเงินก็จริง แต่ฉันไม่อยากสร้างความลำบากให้คุณ คุณเฉิน คุณเอาคืนไปเถอะค่ะ ตอนแรกฉันคิดว่าคุณแค่ใจดี แต่นี่มันมากเกินไป ถ้างั้นฉันให้เธอยืมแบบไม่คิดดอกเบี้ย หวังว่าเธอจะไม่ปฏิเสธนะ ฉันยืมเงินจากคนอื่นไม่ได้แล้ว และถ้าไปยืมไปเจียงหยวนเขาจะต้องดูถูกฉันแน่ ฉันจะยืมและให้คุณทำสัญญากู้ยืม เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ